ลูกกลิ้งนี้ไว้กลิ้งขนแมว
ไม่ใช่ขนแมวอะไรไม่มี
โอ้น้องครับพี่คมอ่ะอายุเยอะแล้วนะครับตาพี่คมเห็นยังไงอ่ะไม่เคยพลาดครับนี่คือขนแมวครับผม
เฮ้ย
หลักฐานมันทนโทษอย่าโกหกครับ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เลี้ยงแมว
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮ้ยเข้ามาเลยเพื่อนไม่ได้ล็อก
ผมไม่ใช่เพื่อนครับผมพี่คมเอง
เอ้า เอ้าพี่คมสวัสดีครับ โอ้ไปไงมาไงทำไมมาเคาะถึงห้องเลยครับเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
คือมันจะประมาณกลางเดือนแล้วผมแล้วน้องยังไม่จ่ายค่าห้องเลยครับผมพี่ก็คิดว่าเอ๊ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามาถามดู
อ๋อคือพอดีผมขอโทษจริงๆพี่ผมช็อตนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเงินออกแล้วเดี๋ยวผมจ่ายแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ก็ผมให้เวลาน้องสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ
ได้ได้ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีเลยได้เลย
โอเคอาทิตย์หนึ่ง
ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมจ่าย
เออขออีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
อะไรครับพี่
ตอนเข้ามาอยู่ที่นี่อ่านกฎดีหรือยังครับผม
ตามที่พี่บอกเลยครับผมก็ทำตามกฎทุกอย่างนะฮะ
กฎข้อห้าลืมอ่านหรือเปล่าครับผม
ไม่ลืมครับไม่ลืม
ไม่ลืมแต่ทำ
ทำอะไรพี่ผมไม่ได้ทำอะไร
คือพี่คม บอกทุกห้องทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้องเนี้ยว่าไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงที่นี่ครับผม
สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรครับพี่
แมวที่คุณเลี้ยงอะถ้าเกิดว่าเอามาเลี้ยงแล้วแมว กัดเฟอร์นิเจอร์ของพี่คมพังขนาดเงินค่าห้องยัง late คุณจะมีเงินซ่อมให้พี่คมเหรอครับผม
พี่ผมพูดอะไรครับพี่ผมไม่ได้เลี้ยงแมวนะครับ
อ้ายหลักฐานคมเห็นอยู่นะครับผม
ฮะ
มองอยู่ด้วยครับผมยังไม่รู้ตัวอีกครับผม
หลักฐานอะไรครับพี่ผมไม่ได้เลี้ยง
อ๋อ ลูกกลิ้ง ถึงว่าแหละลูกกลิ้งนี้ไว้กลิ้งขนแมว
ไม่ใช่ขนแมวอะไรไม่มี
โอ้น้องครับพี่คมอ่ะอายุเยอะแล้วนะครับตาพี่คมเห็นยังไงอ่ะ ไม่เคยพลาดครับนี่คือขนแมวครับผม
เฮ้ย
หลักฐานมันทนโทษอย่าโกหกครับ
ไม่ใช่ผมไม่ได้เลี้ยงแมว
เอางี้ครึ่งทางจ่ายครึ่งเดือนแล้วพาแมวไปอยู่ที่อื่นครับผม
พี่คมผมบอกว่าผมไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงแมว
แล้วมันไม่เลี้ยงแมวขนอะไรครับผม
มันไม่ใช่ขนแมวไง
แล้วมันไม่ใช่ขนแมวแล้วมันเป็นขนอะไรครับผมมันเนี่ยเส้นบางๆเล็กๆเนี่ยแล้วมีนี่ด้วยมันคือขนแมวคุณเลี้ยงแมวในคอนโดผม
มันไม่ใช่ขนแมวมันคือขนแฟนผม
ฮะ
ที่รักโชว์ตัวหน่อยสิ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ที่รักใครมาเหรอ
สวัสดีครับยาย
โอ้ย
ยายอะไรเล่านี่แฟนผม
แฟน
แนะนำตัวหน่อยสิจ๊ะที่รัก
หนูเป็นแฟนพี่เก่าเขาค่ะย้ายมาอยู่ไม่ได้บอกพ่อแม่ค่ะ
รุ่นนี้ยังมีพ่อแม่ให้บอกอีกเหรอครับผมโอ้โหตายแล้วแล้ว
อะไร
ขนคืออะไรครับ
นี่ตัวเองพี่คมเนี่ยเขาไม่เชื่อนะว่าเนี่ยไม่ใช่ขนแมวแต่มันคือขนงอกของเธอ อืม จริงๆ
คนหนูเองพี่อย่าคิดอุบาทสิ
แสดงว่าที่มันติดเสื้อนี่คืองอก
งอกหนู
ใช่ครับ
นี่หนูนี่ชอบ skinship กับผัวหนูอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ได้ถอดผ้าถอดผ่อนน่ะ
ใช่
เนี่ย
น้องพี่ถามจริง ทำไมชอบรุ่นนี้อ่ะ
ผมชอบ feel แบบ sugar mommy นะครับคือโอ๊ยโอ๊ยตัวเองตัวเองตัวเอง
โอ๊ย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 
เข่าเข่าเข่าไม่ค่อยดีแต่ว่าถอดฟันปลอมปุ๊บกริป
ไม่ดี
อ๋อเหรอเพิ่งรู้เลยครับผมว่าชอบทรงนี้
มันก็มีข้อดีแหละพี่นะ
เอาข้อดีข้อดีข้อดีครับผมโอเคโอเคครับผมไม่มีแมว
มีมันมี
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็สองสามเดือนก็อยากให้ย้ายออกนะครับผม
ทำไมอะครับ
กลัวคอนโดนี้มีผีครับผม
เฮ้ย
มีผีเลย
พี่พูดอย่างนี้มีหมายความว่าไงเนี่ยเฮ้ย
เขาน่าจะอยู่ได้ไม่นานครับผม
หนูกลัวผี
กลัวตัวเองก่อนไหม
หนูกลัวผี
โอ้ยโอ้ย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า